สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ความในใจของทูตพม่าปรับทุกข์กับทูตไทย ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ขณะที่พม่ากำลังจะตกอยู่ในเงื้อมมือของจักรวรรดิอังกฤษ ไปฟังกันเลยค่ะ ขณะพำนักอยู่ในกรุงปารีส คณะทูตพม่าโดยการนำของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สองคน คือ ท่านเจ้าวุ่นดอก ราชทูตเป็นหัวหน้าคณะ และจามยอนอาวินวุ่น อุปทูตพม่า ก็ประสบความสำเร็จในการแลกเปลี่ยนสัตยาบันของสัญญาการค้าและมิตรภาพฉบับวันที่ 15 มกราคม ค.ศ. 1885 กับรัฐบาลฝรั่งเศส แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ราชทูตพม่าก็มายืนอยู่หน้าสถานทูตสยาม ณ กลางกรุงปารีส เพื่อขอพบราชทูตสยามอย่างไม่เป็นทางการ การมาเยือนเป็นการส่วนตัวครั้งนี้ เป็นภารกิจที่ค่อนข้างลึกลับพอดู เพื่อปรับทุกข์เกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองที่กำลังเข้าขั้นวิกฤต การพบปะครั้งนี้ได้รับการตีแผ่อยู่ในหนังสือพิมพ์ในหัวข้อ เรื่องเกี่ยวกับภารกิจด้านการทูตในทวีปยุโรปจากแฟ้มของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ระหว่าง ค.ศ. 1880 ถึง 1886 เรียบเรียงโดยหม่อมหลวงมานิต ชุมสาย ณ อยุธยา ภายใต้หัวข้อว่า เรื่องพม่าเสียเมืองให้อังกฤษ มีเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นที่กรุงปารีส เมื่อพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงดำรงตำแหน่งราชทูตอยู่ ณ เมืองนั้น คณะทูตชุดหนึ่งจากรัฐบาลพม่าถูกส่งมายังปารีส เพื่อขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลฝรั่งเศสในการต่อต้านอังกฤษ ซึ่งพยายามยึดครองพม่าอยู่ในเวลานั้น ขณะที่คณะทูตพำนักอยู่ที่ปารีส พม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ พระเจ้าสีปอถูกจับกุมและรอการเนรเทศออกนอกประเทศ รัฐบาลโดยชอบธรรมจึงหมดอำนาจลง ทำให้คณะทูตตกค้างอยู่ในปารีสโดยปราศจากทุนรอนเป็นค่าใช้จ่ายในการกลับบ้าน เมื่อแพแตกและขาดที่พึ่งอย่างกะทันหัน ทูตพม่าได้เดินทางมาขอพบพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เพื่อขอความช่วยเหลือในช่วงเวลาอันคับขัน ผลสะท้อนจากเหตุการณ์นี้กระทบกระเทือนจิตใจของราชทูตสยามอย่างใหญ่หลวง และจะเป็นผลกระทบไปยังชาวพม่าที่อาศัยอยู่นอกประเทศอีกด้วย บทเรียนในพม่าสร้างความกดดันแก่ประเทศต่างๆ ที่มีสถานะเดียวกัน แม้แต่ประเทศสยามเอง ทำให้เกิดความเห็นแตกต่างทางความคิดของชนชั้นปกครองและผู้อยู่ใต้ปกครองอย่างกว้างขวาง ในเวลานี้รัฐบาลฝรั่งเศสต้องการรวบรัดให้สัตยาบันสนธิสัญญาที่รอการพิจารณาอยู่ และจะเป็นผลประโยชน์โดยตรงของรัฐบาลฝรั่งเศสเอง สิ่งที่ต้องตัดสินใจคือฝรั่งเศสจะได้อะไรจากการที่พม่าหมดอิสรภาพลง ทำให้ไม่สามารถเรียกร้องอะไรต่อไปได้ อังกฤษก็คงจะยกเลิกสิทธิประโยชน์ทั้งหมดภายในพม่าโดยปริยาย ที่สถานทูตสยาม ชาวพม่าได้รับการตอบรับฉันมิตรประเทศ ความเกลียดชังจากสงครามในอดีตระหว่างเราหยุดลงชั่วขณะ สำหรับชาวพม่า สยามก็คือเพื่อนบ้านที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ เปรียบได้กับญาติสนิทที่มีหัวอกเดียวกันในยามนี้ ความรู้สึกของทูตพลั้งพูดออกมาดังนี้ 1. ทูตพม่าสิ้นหวังที่จะช่วยรักษาอิสรภาพของชาติไว้ได้ มันสายเกินไปที่จะหาทางแก้ไขสถานการณ์ได้ พวกเขาไม่ได้รับข่าวคราวจากบ้านอีกเลย และเงินทองก็หมดอย่างรวดเร็ว คณะทูตลอยแพอยู่ในฝรั่งเศส และต้องขออนุญาตรัฐบาลอังกฤษเพื่อเดินทางกลับ แม้จะเป็นการกลับบ้านเกิดของตนเองก็ตาม 2. การที่พ่อค้าอังกฤษพากันส่งเสริมรัฐบาลของตนในวิกฤตการณ์นี้ ทูตพม่าได้ขอความเห็นใจไปยังรัฐบาลในอิตาลี เยอรมัน และฝรั่งเศส ให้รู้ว่ารัฐบาลต่างๆ ก็จะพลอยเสียประโยชน์ไปด้วยเช่นกัน แต่ก็แทบจะไม่มีเสียงตอบในเวลานี้ คณะทูตอ้อนวอนให้รัฐบาลอังกฤษให้ยับยั้งชั่งใจที่จะทำสงครามกับชาวพม่า และขอเป็นคนกลางในการเจรจากับรัฐบาลของตนเอง แต่จนบัดนี้ยังไม่ได้รับการติดต่ออย่างใด คณะทูตรู้สึกเศร้าสลดที่ถูกทอดทิ้ง 3. การเดินทางมายุโรป ทูตพม่าเต็มไปด้วยความมั่นใจในการหาข้อตกลงกับรัฐบาลอังกฤษ แต่ข่าวที่ได้รับก็คือรัฐบาลพม่าให้ความกดดันให้พระเจ้าแผ่นดินตอบโต้อังกฤษ พระเจ้าแผ่นดินทรงขาดการติดต่อกับประชาชนมานาน และทรงถูกตัดขาดจากโลกภายนอก 4. พม่าพูดให้การว่าเมื่อเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ พระบรมวงศานุวงศ์จากรัชกาลที่ผ่านมา ก็ถูกจับกุมเป็นเชลยและหมดอิสรภาพ เปรียบได้กับกบฏภายในราชสำนักที่พระเจ้าแผ่นดินทรงรู้เห็นด้วย พระองค์ทรงหวาดระแวงการปฏิวัติของพระเชษฐาองค์โต เมื่อไม่สำเร็จก็เสด็จหนีออกประเทศไป พระราชโอรสของพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนอีกประมาณ 30 พระองค์ ถูกประหารชีวิตจนหมด เมื่อพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันขึ้นครองราชสมบัติ 5. ทูตพม่ากล่าวอย่างขมขื่นว่าไม่มีชาติใดๆเห็นใจพม่าในยามนี้ และพากันตำหนิรัฐบาลพม่าที่ยกเลิกสนธิสัญญากับต่างประเทศ ก่อนหน้านี้พม่าได้ตระเตรียมการบางอย่างเช่น สั่งซื้ออาวุธจากต่างประเทศเพื่อต่อสู้กับอังกฤษ และถูกบอยคอตจากคู่ค้า ซึ่งก็ถูกกดดันโดยอังกฤษอีกต่อหนึ่ง 6. พม่าต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของอังกฤษอย่างง่ายดาย หลังจากนี้คงต้องทนทุกข์ทรมานภายใต้การกดขี่ของคนอังกฤษ ชาวพม่าหวังจะได้รับความพึ่งพาจากมหาอำนาจชาติอื่น แต่ก็ต้องหมดหวัง 7. คณะทูตแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียเอกราชและอธิปไตย แต่ก็ยังหวังว่าจะได้รับความยุติธรรมจากรัฐบาลอังกฤษ 8. ต้นเหตุของวิกฤตการณ์ในชาติ เกิดจากการที่ผู้นำขาดวุฒิภาวะในการบริหารราชการแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินทรงรายล้อมอยู่ด้วยผู้ไม่หวังดี และพวกประจบสอพลอ ทูตพม่ากล่าวว่าเหตุการณ์ทำนองนี้อาจเกิดขึ้นกับประเทศใดก็ได้ แม้กระทั่งประเทศสยาม พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงตอบโต้ว่า รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มองเหตุการณ์ไปไกลกว่าพม่ามากนัก พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ ทรงมีความคิดก้าวหน้ากว่าชาวเอเชียทั่วไป และไม่ทรงนิ่งนอนใจที่จะพัฒนาประเทศตลอดมา ทูตพม่าขอความคิดเห็นจากพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ว่า อังกฤษจะยอมให้พม่ามีพระเจ้าแผ่นดินอีกต่อไปหรือไม่ ทูตไทยลงความเห็นว่า ถ้ารัฐบาลอนุรักษ์นิยมมีอำนาจในอังกฤษแล้ว ก็คงเป็นไปได้ยาก พม่าก็จะกลายเป็นอาณานิคมในเครือจักรภพเช่นเดียวกับอินเดีย พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงตั้งคำถามว่าชาวพม่าจะคัดเลือกกษัตริย์ของตนเองอย่างไร เมื่อราชวงศ์ถูกประหารไปจนหมด ทูตพม่าตอบว่าที่เหลืออยู่มีแต่พระเชษฐาของพระเจ้าสีปอ ที่ขณะนี้ทรงลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ ณ เมืองปองดิเชอรี ซึ่งเป็นอาณานิคมเก่าของฝรั่งเศสในอินเดีย คำให้การทั้งหมดถูกถ่ายทอดลงในสารของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ที่ส่งขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประกอบคำชี้แจงอื่นๆ